มาส่งน้องพริก เออน้องมาส่งน้องพริกไทยมาสั่น เห็นเหนื่อยพริกไทยเลยพริกไทยก็มาส่งน้องเอลิสนะคะ วันนี้ มื้อนี้วันวันพฤหัสเอื้อยพริกไทยเข้าสาย เขาเก้าโมงครึ่งบ่
จ้ะ
ตอนนี้เก้าโมงแล้วก็ถึงเวลาไปแล้วมาส่งน้องแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปจ้ะอันตอนไปส่งน้องคนหลายแฮงนักเรียนเด็กน้อยมันหลายก็เลยบ่กล้าถ่ายย้านมันติดลูกเพิ่น ย้านเขาเจ้าอันนี้ย้านเขาเจ้าว่า มันสิติดลูกเพิ่นก็ได้ นะแล้วเอื้อยพริกไทยก็จะไปโรงเรียนนะคะ ฝนก็จะมาอีกแล้วจ้ะเมื่อคืนฝนตกแห้งแห้ง อากาศอุณหภูมิเริ่มลดลงแล้วนะจ๊ะซึ่งมันจะหนาวอีกแล้วจ้ะ ใกล้แล้วจ้ะเดือนหน้านี่ก็จะเข้าฤอากาศอะไรอย่างเกาะฤดูใบไม้ร่วงแล้ว ก็จะหนาวอีกแล้วค่ะ หมดฤดูร้อนแล้วนะ ไปจ้ะไปดูกัน บ๊ายบาย พี่ไทยก็ขี่จักรยานไปโรงเรียนแล้วค่ะ แม่ก็จะกลับบ้าน ตอนบ่ายน้องเอลิปั่นจักรยานไปโรงเรียนแล้วค่ะ โอ้ยไม่ต้องไปเร็วค่ะ รอมาม่าด้วย หันเสียงรถมาแล้ว รอก่อน
Non, c'est de l'autre côté.
นี่เลยรถโคเตียนละไป
C'est pas
ตอนบ่ายปั่นจักรยานไปนะคะ ไปจอดไว้โรงเรียนแล้วก็ล็อกไว้ ตอนเย็น ก็ขี่กลับ
Il se gare. C'est lui qui se gare.
อือฮึ ปั่นเก่งหรือยัง ปั่นเก่งแล้วนะ ปั่นจากบ้านมาถึงตรงนี้แล้วเอาไปถึงโรงเรียนแล้วนี่ จะเข้าโรงเรียนแล้ว ปั่นเก่งมากเลยค่ะ อุ้ยประตูโรงเรียนยังไม่เปิดเลย อุ้ยเปิดแล้ว หรือยังไม่เปิด เปิดแล้วค่ะ โรงเรียนเปิดแล้ว ไป
C'est l'heure de l'école, c'est l'heure de l'école.
โอ้ย โอ้โอ้ <laughs> บืนนอนบ่ได้ ไป ระวัง ขึ้นมองสูงแถวเว้ยนั่น
Non, ça va bientôt fermer.
โอ้ โอ้เก่งมากเลย โอ้ยเราเก็บละโฟโต้คนมาถ่ายรูปเหรอ ยิ้มหวาน หนึ่งสองสามหันหน้ามาจิ๊ก ประมาณ เก่งมากเลยค่ะ ไปแบบนี้ ถอยออกมา โอ้นะมีหอดเกียร์ถอยเด้อรถจักรยานเนลิส <laughs> มีความสามารถเฮ็ดจักรยานมีเกียร์ถอยก็ได้ มันมีการลงอยู่เด้ โอ้ เก่งมากเลย รอมาม่าด้วย โอ๊ย <laughs> รองเท้ามาม่าหลุด นึกว่าแม่นรองเท้าขาด ดังแก๊กโลด โอ้เมื่อเช้านี่ครึ้มครึ้มว่าแม่นฝนจะตก มึงโหลดบายมาแดดจ้าขนาดเลย แดดอย่างจ้าเลยจ้ะ อาทิตย์หน้าน้องเอลิสก็จะทานข้าวที่โรงเรียนแล้วนะคะ เอื้อยพริกไทยก็จะกินข้าวโรงเรียน น้องเอลิสก็จะกินข้าวอยู่โรงเรียน แม่ก็จะมาส่งแต่ตอนเช้าแล้วกลับมาหาตอนเย็นจ้ะ รอรับเด็กน้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งนะคะ มามาถ่ายอยู่ข้างนอกให้ป๊าป๊าเข้าไป ให้ป๊าป๊าเข้าไปอันรับ เพราะว่าผู้ปกครองเข้าไปหลายหลายผู้ปกครองกระถา แม่เตรียมน้ำกับขนมมาให้รอเด็กเด็กน้อยด้วยนะคะ คนหลายแห้งจ้ะ ผู้ปกครองเยอะมาก มาแล้ว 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 โอ้ยลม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  กูกูเลย อุ้ยทำไมแก้มแดงจังเลยคะ สวัสดีค่ะหรือยัง
โอ้หิวข้าว
อุ้ยหิวหลายบอกหิวหลายบอกอุ้ยอะไรนะ ข้างในนะ อะไรโดนัทจิ๋ว อุ้ยหิวหลาย น้ำไหม กินน้ำไหมคะ เอาไม่กินเห รอ
Dia, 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 dia. T'as fait un bisou à maman?
<laughs> หอมแก้มมาม่าหรือยัง
<laughs>
หอมแก้มป๊าป๊ายัง โว้เอมาม่าเด อร่อยไหมโดนัทจิ๋วมาม่า มีมึงคำเดียวเบิดเลย <laughs> ฮะ
Doucement, ma chérie, ça va? Oui, c'était bien l'école? Oui. Allez, on va s'équiper, on va rentrer à la maison.
โอ้ยไม่ต้องเปิดกระโปรงขึ้นค่ะ
Oui.
ไว้ <laughs> อาทิโท
Dia, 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 dia.
ยังมาแรงกับปันจากโรงเรียนไปจนถึงบ้านเลยนะ ฮะ
Elles attendent.
ตอนบ่ายมากกับปันจากบ้านมาถึงโรงเรียนเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวจังเลยก็เอาล้อข้างๆออก เอาล้อเล็กออกไหม รีดเอาล้อเล็กออกไหม
Maman, j'ai la bouche pleine, je peux pas parler.
โอ้ยมันยังกินบ้านได้เมิดหวะโอ้ยเตรียมปากอยู่ จอดก่อนไหม แก้ม แก้มแดงแดงไงนิด ทำไมแก้มหนูแดงจังเลยคะ เอา
Je pensais que c'était maman qui venait, hein.
บ่ไอริส
Allez, viens là à gauche, là. Viens là à gauche.
ป๊าป๊าเขาไปหับติ ป๊าเขาไปหับโอ้อยู่ไสมามาบ่เอลิส เพื่อมีแต่มามาบ่มันนี่โอ้ ป๊าป๊าบ่ บ่ยอมย่างออกมาเลยบ่ แล่นให้เขาอุ้มออกมาเลยหวะ ไปปั่นไป
Et pas stop, putain, il est papa venu me chercher.
โอ้พี่ ไทยยังไม่เลิกโรงเรียนเลยค่ะพี่ไทยเลิก
Non, putain, elle a, elle a pas fini l'école encore aujourd'hui.
ห้าโมง เลิกห้า โมงเลยค่ะ
Doucement, il y a des voitures, ma chérie, s'il te plaît.
ขึ้นมึงดูขึ้นได้ แบบอึ๊บ
Voilà, et maintenant tu viens là.
โค้งมา ลงอยู่ <laughs> อึบ อึบ
Pas grave si on recule un
ลงอยู่ค่ะ ได้ไหม ไป อู้ขาค่ะอู้ขาค่ะ
Attention tes pieds.
อู้ขาค่ะ อู้ย <laughs> โอ้ย ปวดนะ มีเกียร์ถอยพร้อมในรถเอลิสนะ นะจักรยานอีหยังคือเฮ็ดฮอดเกียร์ถอยก็เป็น
Va doucement, ma chérie, maman, peut-être
หมู่เขา แล้วบ่มีเกียร์ถอย ไอลิสเฮ็ดจั่งใดเกียร์ถอยนะเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ เฮ็ดจั่งใดก็ เอลิส เอลิสทำเกียร์ถอยให้หม่าม้าดูหน่อยนะ ไปถึงบ้านก่อน เบรกเด้เบรกจั่งใดก็เบรก <laughs> คนน่ะเกียร์ ถอย
Qu'est-ce que t'as dans la bouche? Rien? De l'air?
หมดแล้ว
Allez, vas-y, on y va.
ไป ไปค่ะ อึ๊บ ไปใกล้จะถึงบ้านแล้ว ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เอ๊ะเห็นแมวไหม
C'est pas la plage où elle attend, ou c'est papy mamie.
เห็นแมวอีกไหม
Non, ça, c'est calme.
มาเร็วเร็ว ไปแล้วใกล้ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านหรือยัง เอาเลี้ยวเลยค่ะ ยกล้อดังๆ โอ้เก่งมากเลยปั่นมาถึงบ้านเลยนะคะ มาหอนเฮือนหรอยังไม่อยากเข้าบ้านอยู่บ่ยังอยากขี่จักรยานอยู่บ่ ไม่สกปรก เอะ ไปเล่นน้ำขี้ตมแล้วเด้นั่น
Mhm.
ไปเล่นน้ำขี้ตมแล้วแบะ สกปรก มาหมุนมาหนึ่งสองสาม โค้งมาให้เบิ่งแหน่ ทงมา มาถอยหลังให้ท่านผู้ชมเบิ่งดูเฮ็ดจั่งใดเกาะจักรยานถอยหลังนั่นแหม <laughs> เอ๊ะมาเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ขี่มาโอ๊ย <laughs> ไปถอยไกลหลายเอ้าเบรกบัดนี้เอ้ามาจอดมาพี่มายืนใกล้ๆนี่มาเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งหน่อย
Papa, c'est quoi ça?
เอาอะไรถอยหลังบัดนี้เฮ็ดจั่งใดถอยหลัง
C'est quoi?
เอลิส
C'est pour le... Si on veut laver la voiture.
ทำให้ดูหน่อย
Moi, je vais essayer.
Ouais, pas mal.
ทำให้ดูหน่อยถอยหลังเอาถอยหลัง
Oui, je vais essayer.
โอ้ยเอาสนใจอันนี้น้ำปลาปลาอยู่ ไปมามาว่าไปถอยหลังจักรยานให้ดูหน่อยค่ะ คุณหญิง
C'est moi qui préfère la
อื มไม่ได้สนใจเลยค่ะ